สวัสดีครับ ผม ชื่อทรงฤทธิ์เดชวิญญา เป็นหัวหน้า แผนกศาสนาจารย์ และแผนกสุขภาพคริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนทิสต์แห่งประเทศไทย วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง วิธีขจัดความทุกข์ เราจะเห็นว่า ผู้คนในโลกนี้ เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากมากมาย ความทุกข์ทางด้านร่างกาย จิตใจจิตวิญญาณ และทุกคนก็มีความประสงค์อยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์ ชีวิตที่ยากลำบาก ชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรคความเจ็บปวดมากมาย ก่อนอื่น ที่จะ ชี้แจงที่จะมาบอกเล่าถึงวิธีขจัดความทุกข์นั้น เราต้องรู้จัก ที่มา ของ ความทุกข์ ว่าความทุกข์มาจากไหน ตามหลักของพระคริสตธรรมคัมภีร์ ที่ผมได้เรียนได้ศึกษามาและได้ประสบมานั้น พระคริสตธรรมคัมภีร์ ได้กล่าวถึงความทุกข์ และวิธีขจัดทุกข์ไว้ว่าอย่างไรนั้นผมจะมาขอแบ่งปันให้ ผู้ชมทุกท่านได้ทราบ ในเวลานี้ เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมานั้น พระเจ้าไม่มีความปรารถนา และไม่มีแผนการที่จะทำให้มนุษย์มีความทุกข์มีความเจ็บป่วยมีการพลัดพราก และไม่มีความตาย พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมานั้น ก็เพื่อที่จะให้เขามีชีวิต อยู่ตลอดไป มีชีวิต ที่ไม่มีความเจ็บป่วย ไม่มีความทุกข์ยากลำบาก ไม่มีความตาย แต่ทำไมถึงเกิด ปัญหา เกิดความทุกข์ความเจ็บป่วยความทุกข์ยากความลำบากและความตาย บนโลกมนุษย์นี้ เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์นั้น พระเจ้าสร้างให้เขา มีชีวิต ที่ดีทุกอย่าง ขณะที่มนุษย์ อยู่ภายใต้ ชีวิตที่ดีที่ปราศจากความทุกข์ปราศจากความเจ็บป่วยปราศจากความตายนั้น พระเจ้าให้เขามีแนวทางปฏิบัติ ดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง พระเจ้าให้เขามีชีวิตที่ สนิทติดต่อกับพระองค์ทุกวัน พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าได้ มาเดิน ในสวนกับมนุษย์ทุกวัน เมื่อพระเจ้า และมนุษย์สนิทติดต่อกันนั้น พลังอำนาจพลังชีวิตของมนุษย์ก็ พลังอำนาจของพระเจ้าได้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของมนุษย์ และเป็นชีวิตที่พระเจ้าได้ถ่ายทอดจากพระองค์เข้าสู่ ร่างกายความคิดจิตใจของมนุษย์ จะเห็นว่าประเด็นนี้ประเด็น ที่สำคัญมาก ก็คือ ชีวิตที่ไม่มีความทุกข์ไม่มีความตาย ไม่มีความเจ็บป่วยนั้นเป็นเป็นชีวิตที่มนุษย์ต้องอยู่ ใกล้ชิดกับพระเจ้าทุกวันทุกเวลา ประการที่สอง มนุษย์ อาศัยอยู่ในสวนเอเดน ซึ่งเป็นสวนที่สวยงามเป็นสวนที่ไม่มีพลมลภาวะใดๆ เป็นสวนที่พระเจ้าได้ทรง ให้มีต้นไม้ มากมายหลายชนิด และมนุษย์ก็อาศัยอยู่ในสิ่งที่ สวยงามเป็นสิ่งแวดล้อมของเขา ประเด็นที่สามที่ทำให้มนุษย์ มีชีวิตยืนยาว ไม่มีความทุกข์ไม่มีความเจ็บป่วยไม่มีความตายนั้นก็คือ เขากินอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ พระเจ้าประทานให้เขากิน ผลไม้ชนิดต่างๆและธัญพืชชนิดต่างๆเราเรียกว่าเป็นอาหารสำหรับคนที่มีชีวิตนิรันดร์อาหารของคนที่มีสันติสุขอาหารของคนที่ไม่มีความเจ็บป่วยไม่มีความตาย ประเด็นที่สี่ ชีวิตที่ไม่มีความทุกข์ที่พระเจ้าประทานให้เขาณเวลานั้นก็คือ เขาจะมี เวลาพักผ่อน มีวันพักผ่อนในรอบสัปดาห์ ทุกๆเจ็ดวันทุกๆรอบสัปดาห์พระเจ้าประทานให้เขา ได้ มีเวลา เข้ามาใกล้ชิดกับพระเจ้าเป็นพิเศษเป็นช่วงเวลาที่เขาได้สนิทติดต่อกับพระเจ้าเป็นอย่างพิเศษเราเรียกว่าวันพักผ่อนประจำสัปดาห์ หรือว่าวันสะบาโตวันนั้นพระเจ้ากำหนดให้เขา ซึ่งเรียกว่าเป็นวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุนี้ณเวลานี้เราจึงมี ในรอบสัปดาห์มีเจ็ดวันเพราะว่าเป็นวิธีการที่พระเจ้า ต้องการให้มนุษย์ได้พ้นจากความทุกข์ ให้มนุษย์ได้พักผ่อนร่างกายจิตใจจิตวิญญาณให้เขาได้เข้ามาหาพระเจ้าอย่าง พิเศษในรอบเจ็ดวัน และประการที่ห้า ชีวิตที่ปราศจากความทุกข์นั้นมนุษย์มีอำนาจปกครองเหนือทุกสิ่งทุกอย่างมีการควบคุมตัวเองมีการควบคุมสิ่งแวดล้อมของเขามีอำนาจที่จะปกครองเหนือสัตว์ทุกอย่างอยู่ภายซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของเขา แล้วก็ประการที่หก ก็คือ มนุษย์ เป็นชายจริงหญิงแท้ พระเจ้าสร้างมนุษย์ให้เป็นชาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้เป็นหญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี ตุ๊ดไม่มีทอมไม่มีกระเทยณเวลานั้น และ สิ่งสุดท้าย และเป็นสิ่งสำคัญที่พระเจ้าประทานให้มนุษย์ที่มี ลักษณะที่ปราศจากความทุกข์ความเจ็บป่วยความตายก็คือมีเสรีภาพในการเลือก พระเจ้าได้ตั้งต้นไม้ในสวน เป็นต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่ว พระเจ้าบอกมนุษย์ว่าถ้าเจ้า เลือกกินต้นไม้นี้เวลาใด เจ้าก็จะเลือกเอา ความทุกข์ความเจ็บป่วยความตายเข้ามา ในเวลานี้เจ้ามีชีวิต ที่ ปราศจากความทุกข์ปราศจากความเจ็บป่วยปราศจากความตายแต่ถ้าเจ้ากินผลไม้นั้นเวลาใด เจ้าจะ ประสบกับ ความตาย ความเจ็บป่วยความทุกข์ก็จะตามมา และเป็นสิ่งที่ น่าเสียใจ มนุษย์ คู่แรก ที่พระเจ้าได้ทรงสร้างนั้นซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเราหรือว่าเป็นบรรพ บรรพชนของเราเป็นต้นกำเนิดของมนุษย์ทุกคนนั้น ได้เลือก กินผลไม้ ที่พระเจ้า เรียกว่าเป็น ผลไม้ต้องห้าม ทำให้ มนุษย์ได้รับการถ่ายทอดความตายตั้งแต่วันนั้น แล้วก็ได้รับความทุกข์ ตั้งแต่วันนั้น ได้รับความเจ็บป่วยตั้งแต่วันนั้นสืบต่อกันมาแล้วก็มนุษย์ก็ได้รับความทุกข์อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ แต่พระเจ้าเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา พระพระเจ้าเห็นว่าณเวลา ที่มนุษย์ได้กินผลไม้เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้มนุษย์ เปี่ยมไปด้วย ความทุกข์ ความเจ็บป่วยและความตาย และไม่มีใครที่จะช่วยได้พระองค์จึง เมตตาเขาพระองค์จึง หาทางออกให้แก่เขาและแนะนำทางออกให้แก่เขากำชับทางออกให้แก่มนุษย์ เราจะเห็นว่ามนุษย์ในสมัยนี้ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ความเจ็บป่วยความตายนั้น มีลักษณะ ดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง มนุษย์ที่อยู่ในความทุกข์นั้นเขาไม่สนิทติดต่อกับพระเจ้า เขาไม่รู้จักพระเจ้าเขาไปกราบไหว้ พวกต้นไม้พวก ผี พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อื่นๆที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่กราบไหว้พระเจ้าไม่รู้จักพระเจ้า เขาไม่ยอมรับ พระผู้เป็นเจ้าไม่ยอมรับทางของพระองค์ และบางคนหมิ่นประมาทพระองค์ ลักษณะมนุษย์ที่อยู่ภายใต้ความทุกข์ความเจ็บป่วยความตายนั้น กินอาหารที่ไม่เหมาะสมอาหารของมนุษย์ในปัจจุบันนี้ กินอาหารที่เป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเองกินไขมันมากมายกินก่ออาหารที่เป็นสิ่งเสพติดหรือว่าใช้สิ่งเสพติดเข้ามาในชีวิตของเขา ทำให้ชีวิตของมนุษย์นี้เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานจิตใจของเขาก็แข็งกระด้างเพราะว่าเขากินอาหารที่ ไม่เหมาะสมกับ ตัวเขาเขาเสพสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับชีวิตของเขา ประการที่สาม สภาพของมนุษย์ที่อยู่ภายใต้ความทุกข์ความเจ็บป่วยความตายนั้น เขา ไม่มี โอกาสได้อยู่ในสวนเหมือนกับมนุษย์ในสมัยที่พระเจ้าสร้างแรกๆให้เขาอยู่ในสวนที่สวยงามแต่มนุษย์ที่อยู่ภายใต้ความตายความทุกข์ความเจ็บป่วยนี้เขาจะอยู่ในสวนคอนกรีตหรือว่าป่าคอนกรีตซึ่งเต็มไปด้วยมลภาวะ เต็มไปด้วยสารพิษที่อยู่ในอากาศรอบๆเขา อากาศที่เขาหายใจเข้าไปแต่ละวันเต็มไปด้วยมลพิษต่างๆ จึงทำให้เขาได้รับความทุกข์ทางด้านร่างกายทางด้านเจ็บป่วยเข้าไป ประการที่สี่ มนุษย์ที่อยู่ในภาวะแห่งความทุกข์นี้ เขาไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีไม่มีเวลาหยุด เขาทำงานทั้งวันทั้งคืน คนจำนวนมากถึงเวลากินไม่ได้กิน ถึงเวลานอนไม่ได้นอน ถึงเวลานอนไปทำงาน ถึงเวลานอนไปเที่ยว นอนหลับนอนดึก มีการเล่นเกม มีการไปที่นู่นที่นี่ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้พักผ่อนแบบพิเศษในรอบสัปดาห์ คือไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระเจ้าในรอบสัปดาห์ ซึ่งพระคัมภีร์ได้กำหนดว่าในรอบเจ็ดวันมนุษย์จะมีวันพักผ่อนเข้าเฝ้าพระเจ้า พักผ่อนทางด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณของเขา ประการที่ห้า มนุษย์ที่ที่อยู่ภายใต้อำนาจ ความทุกข์ ความบาป ความตายนั้น เป็นมนุษย์ที่ไม่มีอำนาจปกครองตัวเอง เขาอยู่ภายใต้อำนาจของสังคมของสิ่งแวดล้อมของสิ่งเสพติด อำนาจของธุรกิจการงาน อำนาจของความโลภ อำนาจของมารซาตาน ไม่เหมือนกับมนุษย์ที่อยู่ในสมัยที่เขามีชีวิตนิรันดร์ที่ปราศจากความทุกข์ เขามีอำนาจปกครองตัวเอง และมีอำนาจปกครองสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเขา ประการที่หก มนุษย์ที่อยู่ภายใต้ความทุกข์นั้น ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนประเทศไหน จะไม่มีชายจริงหญิงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีกลุ่มที่ผิดเพี้ยนทางด้านเพศมากมาย เป็นคนที่เรียกว่าเป็นทอมเป็นตุ๊ดในทุกสังคมและมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งเราเรียกว่าผิดธรรมชาติไป แต่สิ่งที่พระเจ้ายังให้มนุษย์ได้มีเหลืออยู่ก็คือเสรีภาพในการเลือก เดี๋ยวนี้พระเจ้ายังประทานเสรีภาพในการเลือกให้มนุษย์ เพราะฉะนั้นในการที่จะพ้นจากความทุกข์ ในการที่เขาจะได้ขจัดความทุกข์ของเขาได้นั้น มนุษย์จะต้องใช้เสรีภาพในการเลือกให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ พ้นจากความเจ็บป่วย และพ้นจากความตาย และพ้นจากความบาป วิธีการของพระเจ้าให้พ้นจากทุกข์นั้น ก็คือ ประการที่หนึ่ง มนุษย์จะต้องใช้เสรีภาพในการเลือก เลือกรับเอาพระเยซู เป็น พระผู้ช่วยให้รอดเป็นพระเจ้า เป็นเจ้านายเหนือชีวิตของเขา นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บอกว่านี่คือบัญญัติของเราคือ ที่เขาทั้งหลายเชื่อไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระเจ้าและให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง เมื่อมนุษย์ ใครก็ตามที่ต้องการพ้นจากความทุกข์นั้น เขาเปิดใจรับพระเยซู เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขาเป็นพระเจ้าของเขา เป็นพระเจ้าจอมเจ้านายของเขาเป็นพระผู้ไถ่ของเขา และเมื่อเขารับพระเยซูเข้าสู่ในชีวิตของเขาแล้ว แล้วพระเยซูก็จะให้อำนาจแก่เขาอำนาจนี้หรือว่าสิทธินี้ สิทธิอันนี้ก็คือสิทธิในการเป็นลูกของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขามีสิทธิเป็นลูกของพระองค์ พระเจ้าก็จะประทาน พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่กับเขาเข้ามาให้กำลังแก่เขาที่จะให้เขา ตัดสินใจเลือกทางที่ถูกเลือกทางของพระเจ้า และเมื่อเขา มีพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพระเจ้าจะให้เขาดำเนินชีวิตตามทางของพระองค์ให้เขาได้กลับมาอยู่ในสภาพ เหมือนกับตอนที่พระเจ้าสร้างเขา ให้มีชีวิตนิรันดร์ ให้เขาปราศจาก ความตายปราศจากความทุกข์นั้นก็คือให้เขากลับมาสนิทติดต่อกับพระผู้เป็นเจ้าโดยการอ่านพระคัมภีร์ โดยการอธิษฐานโดยการไปโบสถ์โดยการกระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าและให้เขามีจิตใจใหม่ มีจิตใจที่มีความหวังในพระผู้เป็นเจ้ามีจิตใจที่มีความหวังในชีวิตนิรันดร์ ในแผ่นดินใหม่ในโลกใหม่ เมื่อเขา ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ ความทุกข์ที่อยู่ในชีวิตในจิตใจ ในร่างกายของเขาก็จะได้ถูก ปรับเปลี่ยน ใช้ความทุกข์ที่เขามีอยู่นั้นเป็นพลังแห่งความหวังมุ่งไปยังโลกใหม่ไปยังชีวิตข้างหน้า นี่คือทางออกที่จะทำให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ตามหลักการ ตามคำสอนของพระคริสตธรรมคัมภีร์ ซึ่งบันทึกไว้อย่างชัดเจนให้มนุษย์ได้ พบทางออก ของความทุกข์หรือว่าทางออกของทุกปัญหา สรุปก็คือวิธี ที่จะ ทำให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์นั้น ประเด็นแรกต้องเข้าใจว่า ความทุกข์มาจากไหน แล้วก็จะทำให้พ้นจากความทุกข์ได้อย่างไร ก็สรุปก็คือว่า วิธีที่จะทำให้มนุษย์เราพ้นจากความทุกข์นั้น ประเด็นแรกเขาต้องเข้าใจว่าความทุกข์นั้น มาจาก การที่เขา ไม่ได้สนิทติดต่อกับพระเจ้ามาจากการที่ได้ทำบาปความทุกข์นั้นเกิดจากความบาปทั้งๆทที่พระเจ้าสร้างมนุษย์มาเพื่อให้เขามีชีวิตนิรันดร์ให้มีชีวิตที่ไม่มีความทุกข์ไม่มีความเจ็บป่วยไม่มีความตาย แต่ความทุกข์ของมนุษย์นั้น เกิดจาก ผลของความบาปผลจากการกระทำผิดบาป ผลของการที่เขาไม่ได้สนิทติดต่อไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้พ้นจากความทุกข์ก็คือให้เขากลับมาหาพระเจ้ากลับมาเปิดใจรับพระเยซูเป็นพระเจ้า เป็นพลัง ชีวิตของเขาเป็นผู้ไถ่ เป็นผู้ที่จะ ให้เขาได้ กลับมาสู่สภาพของพระบุตรของพระเจ้าเมื่อเขาเปิดใจ รับพระเจ้าอย่างนี้พระเจ้าก็รับเขามาเป็น ลูกของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่เขาเมื่อเขามีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจะทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นั้น สอนเขาเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาให้เหมาะกับเป็นลูกของพระเจ้าและก็ เมื่อเขาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วความทุกข์ต่างๆที่มีนั้นเขาจะสามารถเผชิญได้เขาจะสามารถมองเห็นทางออกได้ แล้วก็ณเวลานี้เขาก็จะมีความชื่นชมยินดีมีสันติสุข มีความรักความเมตตาความอดทนความอ่อนโยนสุภาพจึงขอเชิญชวนทุกท่าน ได้ ใช้วิธี ตามหลักพระคัมภีร์ เป็นทางออกของความทุกข์ของปัญหาของอุปสรรค ให้โดยที่ เชิญชวนท่านได้เปิดใจของท่านมาศึกษา มารับพระเยซูคริสต์เจ้า และพระองค์จะช่วยให้ท่านมีทางออกของทุกความทุกข์ของทุกปัญหาแม้แต่ ความทุกข์เรื่องความตายขอพระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพระพรให้กับทุกท่านสวัสดีครับ